สวัสดีครับ
ครับ พอดีพี่มีชุดเจริญ
ครับอาจเจริญ
อ่าลองดูใช่ใช่ใช่ชุดมันเป็นชุดถาดเลยนะมันเซตเดียวกันเลย
ครับ ใช่นี่มาครบเซตดีเลยครับ
พอดี ใช่ครบเซตหมดแล้วพอดีได้จากลูกค้าแหละหน้าร้านพอดีแบ่งแบ่งกันมา
เหรอซื้อหน้าร้านได้มาเหรอครับ
เออพอดีซื้อมาเยอะพอดีพี่ว่าจะมาแวะมานี่ก็เลยแวะมาแบ่งไม่รู้ว่า
ครับ
มันเราจะซื้อประมาณเท่าไหร่
ครับแต่ดีมาครบชุดเลย
ใช่ใช่มันครบชุดถ้าแยกมามันก็ไม่น่าจะอะไรมากมายใช่ใช่แต่ดีมันมีชุด
ครับ แยกมาไม่แพงนะฮะ ครับ ครับเจริญ
ใช่
แต่อันนี้เป็นอ่าฮะ
ลองดูหน่อย แต่น่าจะเป็นสแตนเลสมันมีชุดเงินชุดสแตนเลสอะไรเงี้ยแต่นี่ชุดเงิน
ใช่ครับ
ถาดน่าจะเป็น
อืม
ทองแดง
ครบชุดอันนี้ผมให้
ใช่ แต่ลองดูเผื่อเผื่อเผื่อได้ราคานิดหน่อยก็ยังดีพอดีเอามาแบ่ง
ใช่ไหม
เออ
เอาผมให้เต็มเต็มเลยหมื่นหนึ่งแล้วกัน
อืมหมื่นใช่ไหม
ครับหนึ่งหมื่นพี่จุ้งจับมาไม่ถึงเนาะ
ได้ ก็ไม่น่าใจเนี่ยมันค้าค้ามาเหมาเหมามาหลายรายการเออใช่ตั้งใจเอามาแบ่งแหละ
ครับ
งานมันน่ารักดี
อ่า
ใช่เอาเอาราคานี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตั้งใจเอามาแบ่งเพราะว่าพี่ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันก็เลยเก็บตัวดีไว้ เลยตัวนี้ก็มาแบ่งแบ่งกันนิดหน่อยเผื่อเผื่อกรชอบ
ได้ครับ โอเคได้ครับหนึ่งหมื่นนะโอเคครับ
นะโอเคครับได้ได้ได้โอเคครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นขอบคุณมากช่วงสามัมาแบ่ง
คร บได้ได้ได้เอามาแบ่งกัน
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
การครับ